น้ำตาลมะพร้าว เป็นผลผลิตที่ได้จากช่อดอกของมะพร้าว ที่ชาวบ้านเรียกว่าจั่นหรืองวงมะพร้าว ซึ่งจะให้น้ำตาลสดได้เมื่อต้นมะพร้าวมีอายุ 3-4 ปี จึงเริ่มปาดงวงเพื่อรองน้ำตาล สำหรับใช้ทำน้ำตาลมะพร้าว การขึ้นตาล ชาวสวนจะแต่งกายตามสบายไม่เน้นที่รูปแบบแต่เน้นความคล่องแคล่วในการทำงานคาดมีดปาดตาลไว้ที่เอว แล้วออกไปขึ้นตาล ก่อนที่จะขึ้นตาลทุกครั้ง ชาวสวนจะลับมีดปาดตาลด้วยหินลับมีด เพื่อให้มีดมีความคมเพียงพอสำหรับการปาดงวงตาล เตรียมกระบอกตาล โดยใส่ไม้พยอมหรือไม้เคี่ยมที่ก้นกระบอกเพื่อกันน้ำตาลบูด เพราะต้องรองน้ำตาลไว้หลายชั่วโมงกว่าจะนำมาเคี่ยว หลังจากนั้นจึงรวมกระบอกมัดไว้เป็นกลุ่มๆแล้วใช้ไม้คานหาบกระบอกออกไปขึ้นตาล ในการขึ้นตาล จะแบ่งเป็น2ช่วงเวลาคือ เวลาเช้าและเวลาบ่าย โดยเวลาเช้าจะเริ่มตั้งแต่เวลาประมาณ 5 นาฬิกาถึง 12 นาฬิกา หรือตี 5ถึงเที่ยงวัน เรียกว่าตาลเช้า เวลาบ่ายจะเริ่มตั้งแต่เวลาประมาณ 14 นาฬิกาถึง 20 นาฬิกา หรือบ่าย 2 โมงถึง 2 ทุ่ม เรียกว่าตาลบ่าย ชาวสวนจะเริ่มขึ้นตาล โดยนำกระบอกที่เตรียมมาให้เท่ากับจำนวนงวงตาลที่รองไว้เดิมตอนหนึ่งต้น จากนั้นชาวสวนจะปีนพระองค์ขึ้นไปถึงงวงตาล แล้วปลดกระบอกตาลลูกเดิมที่รองน้ำตาลไว้ จากนั้น ใช้มีดปาดตาลปาดที่ปลายงวงตาลบางๆนำกระบอกลูกใหม่ที่เตรียมไว้มาเปลี่ยนเพื่อรองน้ำตาลแทนที่กระบอกเดิมที่ปลดออก นำน้ำตาลที่ได้มารวบรวมไว้ที่โคนต้นจนครบทุกต้นจึงหาบกลับไปที่เตาตาล ในงวงตาลแต่ละงวงสามารถปาดได้หลายครั้ง บางงวงสามารถปาดจนกระทั่งเหลืองวงสั้นมาก จากนั้นจึงเริ่มปาดงวงใหม่ ที่ชาวสวนเรียกว่างวงน้อง การเริ่มปาดงวงตาลนั้น ชาวสวนจะเริ่มเหนี่ยวงวงเมื่อมะพร้าวออกจั่น หรือขณะดอกยางตูม ซึ่งจะมีลักษณะเป็นงวงคล้ายงวงช้าง มีกาบเปรี้ยวหุ้มอยู่ เรียกว่างวงตาล เมื่อดอกเริ่มแก่ กาบเปรี้ยวจะแตกออก ช่วงที่ดอกหรือจันทร์กำลังจะเปลี่ยนจากดอกอ่อนสีเหลืองไปเป็นดอกแก่สีเขียว ธรรมชาติของงวงตาลจะชี้ขึ้นบนฟ้า ถ้าไม่เหนี่ยวงวงตามกรรมวิธี ก็จะนำกระบอกไปแขวนเพื่อรองน้ำตาลไม่ได้ ชาวสวนจะเริ่มเหนี่ยวงวงในตอนเย็น เนื่องจากตอนเช้างวงตาลจะแข็งและหักง่าย แต่ตอนเย็นงวงตาลจะนิ่ม เนื่องจากได้รับความร้อนจากดวงอาทิตย์มาทั้งวัน งวงตาลที่เหมาะจะปาดเพื่อรองน้ำตาลนั้น ดูได้จากโคนงวงจะเรียว ปลายงวงเริ่มกลม กาบเปรี้ยวยังตูม ไม่นิ่มและแข็งเกินไป เมื่องวงเริ่มใช้งานได้ ชาวสวนจะทำการเหนี่ยวงวง โดยปาดที่ใต้ท้องตรงโคนงวงตาล จากนั้นใช้มือค่อยๆโน้มลงมาช้าๆ ถ้ารีบร้อนเกินไป คองวงที่ปาดไว้จะหัก น้ำตาลจะไม่ไหล ใช้เชือกผูกค่อนไปทางปลายงวง เหนี่ยวไว้กับทางมะพร้าวที่อยู่ต่ำลงไป เพื่อดึงให้งวงค่อยๆโน้มปลายลงทีละน้อย จากนั้นจึงค่อยๆใช้วิธีผูกร่นลงมาวันละน้อย หรือวันเว้นวัน จนกระทั่งงวงโน้มลงจนเริ่มปาดได้ จึงเริ่มปาดปลายงวงที่มีกาบเปรี้ยวหุ้มอยู่ ปาดไปทุกวันก็จะมีน้ำตาลค่อยๆไหลออกมา แต่ถ้าน้ำตาลไหลน้อยมาก ก็ให้ปาดไปจนประมาณ1 ใน 3ของความยาวของงวง เมื่อมีน้ำตาลไหลมากพอ จึงนำกระบอกมาแขวนรองน้ำตาลได้ แล้วปาดงวงตาลทุกวัน ถ้างวงใดมีน้ำตาลไหลออกมาก ก็ต้องปาดงวงบางๆ เพื่อให้ปาดได้นานๆ และปาดได้จนถึงโคนงวง ถ้าน้ำตาลไหลออกน้อยต้องปาดให้หนา แต่ก็จะทำให้งวงตาลหมดเร็วขึ้น เมื่อปาดงวงได้สักระยะหนึ่ง ชาวสวนจะสังเกตดอกที่อยู่ภายในกาบเปรี้ยว เมื่อเห็นว่าดอกกำลังเริ่มเปลี่ยนจากสีเหลืองเป็นสีเขียว หรือดอกเริ่มแก่ กาบเปรี้ยวจะแตกลาย ชาวสวนจะต้องเลาะเอากาบเปรี้ยวออก ซึ่งก็จะทำให้ก้านดอกบานออกและกลายเป็นผล แต่ชาวสวนจะรีบใช้เชือกมัดจันหรืองวงให้แน่น เหมือนตอนยังมีกาบเปรี้ยวหุ้มอยู่ โดยมัดเป็นเปลาะๆแบบมัดข้าวต้ม งวงใหญ่มัดถี่ งวงเล็กมัดไว้ห่างๆ เวลาปาดงวงตาล ถ้ามีน้ำตาลมากต้องปาดงวงบางๆ จะปาดได้นาน และปาดได้ถึงโคนงวง ถ้าน้ำตาลออกน้อยก็ต้องปาดหนา แต่จะทำให้น้ำตาลหมดจากงวงเร็ว เมื่อขึ้นตาลเสร็จแล้ว ชาวสวนจะรวบรวมน้ำตาลสดกลับเตาเพื่อเคี่ยวตาล